สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจันทาบุญพืชอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาใหม่ เรามาทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะคะ พระยาตากเป็นผู้นำในการกอบกู้เอกราชได้สำเร็จ แล้วปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ และย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยา มาอยู่ที่กรุงธนบุรี หลังจากนั้นทรงปราบชุมนุมต่างๆ เพื่อรวบรวมผู้คนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในสมัยกรุงธนบุรีมีการทำสงครามหลายแห่ง เพื่อป้องกันบ้านเมืองและขยายอำนาจออกไปนะคะ การปกครองสมัยธนบุรีนะคะ ใช้แบบการปกครองจากกรุงศรีอยุธยา ระเบียบการปกครองเป็นแบบจตุสดม โดยแบ่งการปกครองออกเป็นสี่กรมได้แก่กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนานะคะ เมืองราชธานีคือกรุงธนบุรี จตุสดมรับผิดชอบดูแลบริหารราชการแผ่นดิน กรมเวียงเป็นนครบาล มีพระยายมราชเป็นผู้บังคับบัญชาทำหน้าที่เกี่ยวกับการปกครองภายในเขตราชธานี และการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎร และการปราบโจรผู้ร้าย กรมวัง ธรรมาธิกรนะคะ มีพระยาธรรมาเป็นผู้บังคับบัญชา ทำหน้าที่เกี่ยวกับกิจการภายในราชสำนัก และพิพากษาอรรถคดีนะคะ กรมคลังเป็นโกษาธิบดีนะคะ มีพระยาโกษาธิบดีเป็นผู้บังคับบัญชา ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับจ่ายเงินของแผ่นดิน และติดต่อทำการค้ากับต่างประเทศนะคะ กรมนาเกษตราธิการนะคะ มีพระยาพระ พลเทพเป็นผู้บัญชาการนะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องสวนไร่นา และเสบียงอาหาร ตลอดจนดูแลนาหลวง เก็บค่าภาษีนา เก็บข้าวขึ้นในฉางนะคะ และพิจารณาคดีเกี่ยวกับโคกระบือและที่นา การปกครองส่วนภูมิภาคหรือการปกครองหัวเมืองนะคะ การปกครองส่วนภูมิภาคแบ่งออกเป็น หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองประเทศราชนะคะ กรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงราชธานี มีพระมหากษัตริย์ทรงปกครองนะคะ หัวเมืองชั้นในจัดเป็นเมืองระดับชั้นจัตวา มีขุนนางชั้นผู้น้อยเป็นผู้ดูแลเมือง ต่อมานะคะ หัวเมืองชั้นนอก หรือเมืองพระยามหานคร เป็นเมืองที่อยู่นอกเขตราชธานีออกไปนะคะ เมืองต่อไปนะคะคือเมืองประเทศราช หรือเมืองขึ้นนะคะ เป็นเมืองต่างชาติต่างภาษาที่อยู่ห่างไกลออกไป ติดชายแดนประเทศอื่น มีกษัตริย์ปกครอง แต่ต้องได้รับการแต่งตั้งจากกรุงธนบุรีนะคะ เศรษฐกิจในสมัยกรุงธนบุรีบ้านเมืองประสบปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำขาดแคลนข้าวปลาอาหาร สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงแก้ไขด้วยการสละพระราชทรัพย์ ซื้อข้าวสารมาแจกจ่ายแก่ราษฎร ส่งเสริมการทำนาและการค้าขายกับต่างชาติ ภูมิปัญญาไทยในสมัยธนบุรีนะคะ มีทั้งด้านการค้า ด้านศิลปกรรม และด้านวรรณกรรมนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เรามาเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายความเป็นมาของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้ สอง นักเรียนสามารถอธิบายพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการเรียน รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายนะคะ คำศัพท์ที่ควรเรียนรู้ในวันนี้นะคะ จลาจล หมายถึงความสับสนวุ่นวาย ความปั่นป่วน ไม่เป็นระเบียบ ความไม่เรียบร้อย กบฏนะคะ หมายถึงความผิดอาญา ฐานกระทำความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ภายในราชอาณาจักร โดยใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลง ยุทธศาสตร์นะคะ หมายถึงแนวทางในการกำหนดจุดหมายของหน่วยงานให้ชัดเจน ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ สมโภชหมายถึงงานเลี้ยงงานฉลองในพิธีมงคลเพื่อความยินดี ร่าเริง เช่น งานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีนะคะ เพิ่มเติมนะคะนักเรียน ประเทศพม่านะคะ ได้เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะ ประเทศลาว ชื่อทางการ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประเทศเขมรนะคะ ชื่อทางการราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ มาดูพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ หนึ่ง กรุงสุโขทัยนะคะ ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเหนือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ถึงพุทธศักราช สองพันหก มีราชวงศ์อยู่หนึ่งราชวงศ์นะคะ คือราชวงศ์พระร่วงนะคะ สอง กรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ นะคะ มีราชวงศ์อยู่ด้วยกัน ห้า ราชวงศ์ได้แก่ หนึ่ง ราชวงศ์อู่ทอง สอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สาม ราชวงศ์สุโขทัย สี่ ราชวงศ์ปราสาททอง ห้า ราชวงศ์บ้านพลูหลวงนะคะ สาม กรุงธนบุรีนะคะ ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนใต้ของอยุธยา พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ มีพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวปกครองคือพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ สี่ นะคะ กรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งอยู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้ามกับธนบุรี พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึงปัจจุบันนะคะ มีราชวงศ์คือราชวงศ์จักรีนะคะ การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ในปลายสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เกิดการจลาจลนะคะ พระยาสันได้ก่อกบฏและยกพวกมาปล้นพระราชวัง ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ บังคับให้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชออกผนวดและคุมพระองค์ไว้ที่พระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามนะคะ แล้วพระยาสันก็ตั้งตนเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินนะคะ นักเรียนคะในขณะนั้นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกไปราชการทัพที่เขมรนะคะ เมื่อทราบข่าวจึงรีบยกทัพกลับ เพื่อรักษาความสงบภายในพระนคร เมื่อเหตุการณ์สงบลงที่ประชุมขุนนางได้พร้อมใจอัญเชิญเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัตินะคะ เป็นรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ภายหลังมีการเฉลิมพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นักเรียนคะ พระยามหากษัตริย์ศึกคือใครคะ เก่งมากค่ะ รัชกาลที่หนึ่งนะคะ ข้อต่อไปนะคะ รัชกาลที่หนึ่งมีพระนามว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ พระราชประวัตินะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีพระนามเดิมว่าทองด้วงนะคะ เสด็จพระราชสมภพในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบ พระราชบิดาชื่อทองดี พระราชมารดาชื่อหยกนะคะ ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาทองด้วง รับราชการเป็นหลวงยกกระบัตรที่เมืองราชบุรีนะคะ เมื่อมีการตั้งกรุงธนบุรีแล้วนะคะ พระองค์กับพระอนุชาได้เป็นทหารคู่พระทัยของพระเจ้าตากสินมหาราช มาตลอดสมัยธนบุรีนะคะ พระองค์ได้เลื่อนยศจนได้เป็นพระยามหากษัตริย์ศึก ส่วนพระอนุชาได้เป็นเจ้าพระยาสุรสีห์ ทั้งสองเป็นแม่ทัพนำกองทัพออกสงครามคู่กันหลายครั้ง เมื่อครั้งตีได้เมืองเวียงจันทร์ได้ส่งอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์มาไว้ที่กรุงธนบุรีด้วยนะคะ นักเรียนคะ เมืองเวียงจันทร์คือประเทศอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ประเทศลาว หรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ ต่อไปนะคะ รัชกาลที่หนึ่ง พระราชสมภพในสมัยใดคะ ถูกต้องค่ะ สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ พระราชกรณียกิจนะคะ หนึ่ง ด้านการเมืองการปกครอง การตั้งราชธานีใหม่นะคะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นครองราชย์ทรงเห็นว่ากรุงธนบุรีไม่เหมาะที่จะเป็นราชธานี จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังใหม่ที่ตำบลบางกอก ซึ่งอยู่ตรงฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกับสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ขึ้นในพระบรมมหาราชวังเช่นเดียวกับสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วพระราชทานนามราชธานีใหม่ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ ต่อมารัชกาลที่สี่ทรงเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์นะคะ เรามาดูนะคะ กรุงเทพมหานครมีปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางด้านเศรษฐกิจและการปกครองนะคะ หนึ่ง มีจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสม เพราะตัวเมืองมีลักษณะเป็นหัวแหลม มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมืองนะคะ สอง เมื่อแรกตั้งยังมีสภาพเป็นท้องทุ่งโล่ง และยังมีประชาชนไม่มาก สามารถขยายเมืองออกไปได้เรื่อยๆนะคะ สาม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นทางลำเลียงสินค้า จากทางภาคเหนือและภาคกลางตอนบน ตั้งอยู่ใกล้ปากน้ำ จึงติดต่อค้าขายกับต่างประเทศได้สะดวกนะคะ ทรงจัดตั้งการปกครองให้มีระเบียบ และทรงชำระกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง กฎหมายตราสามดวง คือกฎหมายในรัชกาลที่หนึ่ง เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช บรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ชำระกฎหมายเก่าที่มีมาแต่ครั้งโบราณ แล้วรวบรวมเป็นประมวลกฎหมายขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด โปรดให้เรียกกฎหมายตราสามดวง กฎหมายตราสามดวง ได้แก่ หนึ่ง ตราราชสีห์นะคะ สำหรับตำแหน่งสมุหนายก สอง ตราคชสีห์ สำหรับตำแหน่งพระสมุหพระกลาโหม สาม ตราบัวแก้ว สำหรับตำแหน่งโกษาธิบดีนะคะ นักเรียนคะกฎหมายตราสามดวงได้แก่ตราอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ ตราราชสีห์ ตราคชสีห์และตราบัวแก้วนะคะ พระองค์ทรงเป็นแม่ทัพในการทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่ขยายอำนาจเข้ามา สงครามที่สำคัญคือสงครามเก้าทัพกับพม่านะคะ สงครามเก้าทัพเป็นสงครามระหว่างไทยกับพม่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยพระเจ้าประดุงซึ่งเป็นกษัตริย์พม่า ได้ยกกองทัพถึงเก้าทัพ นักเรียนคะกองทัพเก้าทัพมีดังนี้นะคะ ทัพที่หนึ่งยกมาตีเมืองประเทศราชทางภาคใต้นะคะ ทัพที่สองยกมาตีเมืองราชบุรี ทัพที่สามถึงที่สี่นะคะ ยกเข้ามาทางแม่ละเมาแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ทัพที่ห้าถึงที่เจ็ดนะคะ ยกเข้ามาทางด้านหัวเมืองฝ่ายเหนือสำหรับทัพที่แปดและที่เก้านะคะเป็นทัพหลวงยกเข้ามาทางด้านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นักเรียนคะสงครามเก้าทัพเป็นสงครามระหว่างประเทศไทยกับประเทศอะไรคะ เก่งมากค่ะพม่า สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะ สงครามเก้าทัพกษัตริย์ของพม่าคือใครคะ ถูกต้องค่ะพระเจ้าประดุงนะคะ สองด้านศาสนานะคะ ทรงออกกฎของพระสงฆ์และมาตรการต่างๆเพื่อทำให้สถาบันสงฆ์มีระเบียบแบบแผนเหมือนอย่างเดิมโปรดให้สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่เก้านะคะ ทรงให้ก่อสร้างและซ่อมแซมวัดวาอารามเช่นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้ง วัดราชบูรณะนะคะ นักเรียนคะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพนะคะ สถาปนาขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งมีฐานะเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ต่อมารัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้จารึกความรู้ต่างๆไว้ในวัดเพื่อให้ประชาชนเข้ามาศึกษา วัดนี้จึงเปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยนะคะ นักเรียนคะวัดอรุณราชวราราม เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดอะไรคะ ถูกต้องค่ะวัดแจ้งนะคะ อีกข้อนะคะวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งชื่อว่าวัดอะไรคะ ถูกต้องค่ะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพค่ะเก่งมากค่ะ สาม ด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะ ทรงฟื้นฟูพระราชพิธีต่างๆและประเพณีสำคัญเช่น พระราชพิธีราชาภิเษกและพระราชพิธีสมโภชพระนครเพื่อสร้างกำลังใจและรักษาพระราชพิธีโบราณนะคะ ด้านวรรณกรรมส่งส่งเสริมด้านวรรณกรรมโดยโปรดให้แต่งวรรณคดีหลายเรื่องเช่นรามเกียรติ์ราชาธิราชทั้งการแปลหนังสือจีนเรื่องสามก๊กนะคะ สี่ ด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ ในปลายรัชกาลบ้านเมืองปลอดภัยจากศึกสงคราม ทำให้ประชาชนไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารจึงมีเวลาทำการเพาะปลูกมากขึ้น ส่วนราชสำนัก ได้ส่งบรรณาธิการและการค้าขายกับจีนเพิ่มขึ้น ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นบ้านเมืองและราษฎรมีความมั่นคงขึ้นนะคะ ช่วงสมองไวใครตอบได้นะคะข้อหนึ่งราชธานีปัจจุบันของไทยคือราชธานีใดคะหนึ่ง สอง สามตอบค่ะ กรุงรัตนโกสินทร์ค่ะเก่งมากค่ะ ข้อสองพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอยู่ในราชวงศ์ใดคะ หนึ่ง สอง สามตอบค่ะ ราชวงศ์จักรีครับเก่งมากค่ะ ข้อสามนะคะ สงครามที่มีความสำคัญของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช คือสงครามใดคะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ สงครามเก้าทัพกับพม่าค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสี่นะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เรียกอีกชื่อหนึ่งคือวัดอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ วัดพระแก้วครับ เก่งมากค่ะ ข้อห้านะคะ รัชกาลที่หนึ่ง หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขึ้นครองราชสมบัติในวันเดือนปีใดคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เก่งมากค่ะ นักเรียนคะ เรามาสรุปเรื่องพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ตอนปลายสมัยธนบุรีเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนำทัพไปปราบเขมร ทางธนบุรีเกิดจลาจล เมื่อพระองค์ทรงทราบข่าวก็นำทัพกลับมา ข้าราชการและประชาชนอัญเชิญพระองค์ขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์นะคะ ทรงตั้งราชวงศ์จักรีและสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ทรงป้องกันบ้านเมืองให้รอดพ้นภัยจากพม่า ที่ยกทัพใหญ่เข้ามาโจมตีหลายครั้ง ฟื้นฟูและทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ด้านศาสนา โปรดเกล้าให้ชำระพระไตรปิฎก ด้านกฎหมาย โปรดเกล้าให้ชำระกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง ด้านศิลปกรรมให้สร้างพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่วัดนี้ ด้านวรรณกรรม ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์บางตอน โปรดเกล้าให้แปลวรรณกรรมต่างชาติค่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณต่อชาติไทยยิ่งใหญ่ จึงได้รับเป็นมหาราช การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่คุณครูให้มานะคะ